ครับก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับ Standing Freedom กันอีกแล้วนะครับเที่ยวกางเต็นท์ตกปลาต้อง Standing Freedom ครับ ครับผมเพื่อนนะตอนนี้เราก็มาถึงหมายตกปลาแล้วครับผมหมายน้าเอ็มครับน้าเอ็มเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผมวิวสวยมากๆน้ำสวยโอ้โหน้ำกำลังเดินเลยครับ ตัวสั่นขนลุกถ้ายังไงครับอยากมาตกปลาที่นี่วิวสวยๆอย่างนี้หมายสวยๆอย่างนี้ จะได้ปลาหรือเปล่าไม่รู้นะแล้วแต่ดวงแล้วแต่ฝีมือครับ <laughs> ก็ติดต่อที่เบอร์นี้ครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ของ Facebook ของน้าเอ็มเลยครับผมติดต่อกันเอาว่ากะละเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับก็ไปครับ
Oh my
โอเคครับเพื่อนๆนะก็กินเงียบครับผมนะแก๊ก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 ครับผมตัวแรกครับ ตะโกกเขื่อนป่าสักครับ นะแต้มแรกครับ ครับผมเพื่อนๆนะตอนนี้ก็ 10:15 น.ครับเราก็เปลี่ยนเหยื่อไปชุดที่2แล้วนะก็หลังจากที่ได้ตะโกกมาครับผมนะประมาณตัวประมาณ3 นิ้วนะ นั่นแหละครับอย่างที่เพื่อนๆนาได้เห็นไป ก็มีมาลากครับผมนะแต่ว่าไม่ติดครับแล้วกล้องเราก็จับไม่ได้นะคือมันฮีทแล้วมันก็ดับไปเสียดายครับเสียดายช็อตนั้นเดี๋ยวค่อยดูต่อครับเพื่อนๆนะผมหวังครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะโดนของดีนะของเด็ดของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับผม ผมว่าต้องโดนนะคอยลุ้นกันต่อครับเพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆนะที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์ครับผมนะกดกระดิ่งครับผมนะเพื่อไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของช่อง Standing Freedom ด้วยนะครับก็ยังไงช่องนี้ก็จะหาที่เที่ยวนะครับผมที่กางเต็นท์ที่ตกปลานะครับมาให้เพื่อนๆนะได้รับชมกันอย่างแน่นอนครับเนาะ วันนี้เป็นไรวะพูดไม่ค่อยนี่
แดดมันร่มพี่แดดมันร้อนอ่ะ
<laughs> โอเคครับคอยติดตามรับชมกันต่อครับเพื่อนๆนะ ส่งแรงเชียร์ด้วยครับผม
จริงด้วยพี่ดูดิ
ได้ไหมได้มาว่ะ
ปลา
โอ้ยปลาเสือ
เยอะปลาเสือ ตนยิ้มหายเลย นี่กูต้องการมึง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
นั่นไง เอาครับได้2แต้มครับผมพร้อมกันครับ
ไซ ส์น่ารักนะท่านผู้ชม
ไซส์คิขวโนเน่ครับผมกำมังกับปลาเสือครับผมเสือพ่นน้ำ
ตายตาย
มันลากไหมมึงโก
อย่าง
มันโง่ลงเนี่ย
นิดนึง
มีปะ กำลัง เรียบร้อยครับผมเบิร์กเล่เจิมเรียบร้อยนะเรียบร้อยครับผมกำมังครับไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยกำมัง
น่ารักน่ารักอีกแล้ว
กำมัง โอ้โหเป็นเบอร์อะไร12
ใช่
จะแห่ครับผมนะจะแห่ซัดมันหมู
มันหมู
เสือพ่นน้ำครับ
เอา ฟาว
ก็ได้ครับผมนี่เพิ่งลากขึ้นมาครับเมื่อกี้นี้ บ่าย 2:15นะครับ ตอนนี้ ทำอะไรที่มันน่าจะออกมาดูดีได้ก็ทำไว้ก่อนครับผมนะอย่างดีก็อยู่เฉยๆครับสู้ต่อครับผม ได้ไหมน่ะได้เหรอ นี่ครับนักโกจัดแล้วครับผมนะ มาแล้วครับมาแล้ว ไม่รู้อะไร
เขาคือ ก่อนพี่ไม่เป็นไร
ครับตะโกกครับผมนะไซส์สวยกว่าเมื่อตอน9 โมงครับอันนี้ตะโกกตัวที่2ครับผม สุดยอดครับ อยู่เฉยๆก็แก๊กมาเลยนะต่อหน้าต่อตาเลย เฮ้ยนี่อีกแล้วเฮ้ยนี่ครับปลาแป้นครับเพื่อนๆนะใช่ไหมผมว่าใช่นะปลาแป้นนะ โอ้โหอีกแล้ว
มาอีกแล้วปลานะครับ
สวยงาม สวยงามโอ้ยปลาแป้นปลาแป้น
ปลานะ ปลาแป้น
ปลาแป้น
เหยื่อเขาดีจริงๆ
ได้อีกแล้วครับผมนะทำเป็นเล่นไปนะ
โอ้
หลายแต้มแล้วเนี่ยแก้ว
เขาเลิกกันนะพี่นะเขา กันแล้วนะ
สวยเลย คุณโก ไซส์สวยไซส์สวยนี่ไซส์สวยไซส์สวยในวันนี้เลยครับผมสุดในรุ่นครับ สวยครับ นะนี่ขีด5ขีดได้หนักเลยครับ ครับผมเพื่อนๆนะตอนนี้ก็ จะ5 โมงตรงแล้วนะ 17 นาฬิกาครับ ก็ผลงานตั้งแต่เช้านะคุณโกนะ
ครับผม
ก็
ยังไงบ้างฮะ
มันเป็นเพราะว่าเรา หวังผลงานเยอะไปหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องปกติเรามาตกปลาใช่ไหมเราก็ต้องหวังได้ปลาเยอะปลาใหญ่เป็น เรื่องปกติของนักตกปลาทั่วไปอยู่แล้ว
นะเพราะว่าเรามาเราก็หวังของใหญ่อะเนาะ
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นนวลจันทร์นะครับยี่สกสวาย
อ่า
ประเภทนี้ก็ ยังไม่เจอเลยก็มีตัวนะครับแพนะเอ็มแกมีตัวนะครับ
แต่มีครับมีขึ้น
ตูมตามตูมตามเนาะรอบแพเลย
ใช่คือปลามีขึ้นได้เห็นแต่ขึ้นแบบไกลมาก
อืม อืม
คือต้องหวดแบบกล้ามขึ้นกันเลยทีเดียวเดียว
แต่ว่าน้าเอ็มเขาก็บอกนะว่าอ่อยใกล้ๆ
ใช่ครับ
เนาะมันก็คงจะวนเวียนป้วนเปี้ยนแถวๆนี้แหละครับ
ถูกต้องฮะ
แต่ว่ามันไม่รู้ว่ามันไม่เข้านะ
อาจจะยังไม่ช่วงเวลามันไม่เข้าอะไร
อืม
สุดท้ายแล้วมาหากิจกรรมแก้เบื่อ ตีทุ่นลอยนะผู้ชม
<laughs> ตีทุนลอยตกสปิวอะไรไปเรื่อยนะครับผม
เรียกได้ว่ามา แก้เบื่อได้อยู่
ได้ครับได้
เอาซะเมื่อยด้วยนะผมว่านะ
ก็มีตัวครับผมยืนยันว่าแพนะเอ็มมีตัวแต่ว่า มันต้องขึ้นกับดวงเลยนะ
ใช่ลมมันแรง
แล้วมันแบบ
ลมแรงด้วยต้องบอกว่าลมแรงสภาพบรรยากาศมีส่วนอยู่แล้วนะ
คือเราก็อยากได้ของใหญ่นะ เราก็เหยื่อแล้วก็พลิกแพงแล้วพลิกแพงอีกเนาะ
ใช่ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์น่าดูเลย
เราก็มั่นใจว่าเหยื่อของเราก็โอเคนะ แต่ใครจะรู้อะครับมันจะเข้ามาตอนไหนเนาะ
ใช่แต่มันเห็นตัวให้ขึ้นเลยนะเห็นตัว
แต่มันเห็นตัวมันเล่นรอบๆเนี่ยครับผม
โดด โดดเล่นน้ำกันตูมตามตูมตามเลย
คือผมกับนักโกเนี่ยตีไปไกลนะครับลองดูนะครับผมจากตีใกล้นะแล้วมันไม่ค่อยกินตีไปไกลกินว่ะ
ใช่ไกลเท่าที่ใช่ไกลเท่าที่จะตีได้แล้ว
แล้วมีตัวใหญ่ด้วยนะ ตะโกกใหญ่ด้วยครับตะโกกใหญ่นะ ก็สำหรับแพนะเอ็มนี่ก็ นักโกว่าไงครับโอเคไหม
ผมว่าก็โอเคในระดับหนึ่งเพราะว่าเป็นแพที่เปิดมาไม่นานด้วยนะก็ต้องรออีกสักพักหนึ่งแหละเดี๋ยวแกคงจะ ขยับขยายแล้วก็ทำให้มันดีกว่านี้ด้วย
แต่แกบริการดีนะแกคอยโทรมาถามนะครับผมนะว่า
ใช่ แน่นอน
น้าต้องการอะไรไหมอะไรยังไงไหมนะ
ขาดเหลืออะไรหรือเปล่า
ก็คือแพนี้นะครับ standard ของแพนะเอ็มเลยครับก็จะมีน้ำแข็ง1ถังเลยครับผมถังก็ไม่ได้ถังใหญ่นะถังเดี๋ยวผมเอาให้ดูเนี่ยครับน้ำแข็งถังเนี้ย ถังหนึ่ง นะแล้วก็น้ำ10 ลิตรไอตัวถังขาวๆนะถังใหญ่ๆ
ถังขุ่นนะ10 ลิตร มีถังน้ำแข็งใหญ่ให้
ถังน้ำแข็งใหญ่ให้ถังหนึ่งเอาไว้เก็บของแช่ปงแช่ปลาอะไรก็ว่าไปผักนู่นนี่นั่นนะครับผมเตาถ่าน
ถังหนึ่ง เอาไว้เก็บของเก็บอะไรใช่ฮะ ใช่ฮะ มีเตาให้
เตาถ่านตะแกรงให้
มีตะแกรงใช่
สวิงตักปลากระชัง
มีให้ มีให้
แต่ถ้าไม่มั่นใจ
เอามาเอง
ก็เอามาเองครับผม <laughs> ก็ห้องน้ำห้องหนึ่งนะครับไม่มีน้ำประปาให้นะก็ต้องตักเอาแต่เวลาขับถ่ายอะไรนะครับก็เขาจะมีถังดักให้เนาะ
ใช่ไม่ต้องกลัวว่าจะ
มันจะฟุ้งไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่ฟุ้งนะไม่ฟุ้งลองแล้วผมทดลองแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะ
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงเลยผมดูคือพอลมมันแรงเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
สแลนสแลน
สแลน ถ้าฝนตกเนี่ย มีเปียก
ชิบหาย อย่าบอกว่าเปียกใช้คำว่าชิบหาย
<laughs> จริง
เพราะว่าวันนี้คืนนี้ฝนตกเชื่อเลยว่าผมกับน้าแอดเนี่ยนอนกอดกันในห้องน้ำแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอน
<laughs> แล้วคือ
คือมันจะเอาอยู่ไหมสแลน
ห้อง ไม่โอ้โหน้าแอด
เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆนานาดู เนี่ยครับ
เนี่ยครับ
สแลนเป็นอย่างนี้นะ
ก็ต้องบอกว่า
เนี่ยอันนี้คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็ขนาดกระทัดรัดครับผม ก่อนนั่นแหละครับ เรื่องฝนเรื่องลมอันนี้ไม่ได้มา อะไรนะครับผมแต่อันนี้มาบอกให้เพื่อนๆนานาเนี่ยได้ทราบ
ใช่สำหรับคนที่จะมาเผื่อจะมาใช่ใช่ใช่
ได้เตรียมใจเตรียมตัวถูกไม่ใช่แบบว่าโอ้ยมาหน้าฝน
แล้วแบบ
หรือผมบอกไว้ก่อนนะเตรียมตัวมาให้ดีนะครับถ้ามาหน้าฝนนะก็ไม่รู้แหละจะเตรียมตัวยังไง
ใช่ แน่นอนต้องเตรียมของให้พร้อมแล้วกันสำหรับคนที่จะมาหน้าฝนหรือว่า
<laughs> ครับ น้าเอ็มเขาก็จะมีอะไรนะ
โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ให้นะไฟดวงหนึ่งก็
ไฟโซลาร์เซลล์ไม่มีไฟฟ้านะครับเป็นไฟโซลาร์เซลล์
ไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่ของผมเนี่ยเตรียมนะ
เราเตรียมแบตสำรองมา
เตรียมแบบสำรองมาเดี๋ยวให้ดูเพื่อนๆนานาดูกัน
ถ้าอยากสบายก็แนะนำครับต้องเตรียมมา
เนี่ยครับผมแบตเตอรี่ลูกหนึ่งครับผมลูกใหญ่นะรถบรรทุกเนาะ แล้วก็ เนี่ยครับผมเครื่องแปลงไฟ220นะครับมาชาร์จกล้อง ที่นอน
ทางเอ็มยังไม่มีที่นอนให้ตอนนี้ใช่ไหม
ไม่มีครับต้องเตรียมมาเองแต่น้าเอ็มเขามีเปลให้
เตรียมมาเองแล้ว มีเปลใช่
มีเปลให้นอนอันนึงนะผูกไว้
ทางที่ดีด้วยพี่ เต็นท์
เต็นท์
เต็นท์มาเลยละส่วนมากนักตกปลามีทุกคนแหละเต็นท์น่ะ
เอาหินถ่วงเต็นท์ไว้ด้วยนะครับ
ก็ดี
ลมแรง <laughs> ลมแรงจริงแต่มันก็ไม่มียุงนะ
ไม่มี
ไม่มีผมมั่นใจว่าที่นี่ไม่มียุง <laughs> เดี๋ยว
ผมกังวลเรื่องหนาวมากกว่า
หนาวใช่ครับลมเรื่องลมเรื่องฝน
ใช่เรื่องลม หนาวฝน ภาวนาอย่าให้เจอแล้วกันฝนให้หนักหน่อยหนาวยังมีผ้าห่มได้
แต่ของผมเนี่ยมาครั้งนี้ของผมทราบแล้วนะจากน้าเอ็มแล้วน้าเอ็มได้แจ้งไว้แล้วว่าจะมีเปให้เปหนึ่งเปผูกนะครับเนาะเปผูกกับคานผมก็เตรียมเปมาเปหนึ่งเพราะผมมากัน2คนก็เนี่ยครับก็มาบอกให้เพื่อนๆนานาได้รับทราบกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ดูถึงบรรยากาศได้เห็นถึงว่าเรามาเนี่ยเราเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างนะเพราะว่าเท่าที่ผมหาข้อมูลเนี่ยคือไม่มีนะครับผมน้อยน้อยน้อยไม่ใช่ไม่มีแต่ข้อมูลมีน้อยนะครับแต่ว่า เพื่อนๆนานาถ้าไม่ได้ดูคลิปเราเนาะก็สอบถามกับน้าเอ็มได้
ใช่โดยตรงเลย
เดี๋ยวน้าเอ็มเขาจะ บอกให้ดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะเอ็มไม่ปกปิดข้อมูลครับกับลูกค้าแกตรงไปตรงมาและแกบริการดีผมพูดถึงแกบริการดีนะครับน้ำแข็งเนี่ยครับผมขอสั่งไปว่าถังละเท่าไหร่แกก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาให้อีกถังเลย
ใช่ ใช่
นะเอาดิเห็นไหมครับใจถึง
ไม่พอพรุ่งนี้เดี๋ยวนายเอ็มแพ็คใส่กลับบ้านให้อีกถุงด้วย
ใช่ <laughs> แล้วไม่ได้ปลานี่นะเอ็มซื้อปลาอีก
ใช่
ข้าวของเครื่องใช้ถ้าขาดเหลืออะไรอาหารการกินก็โทรหาน้าเอ็มได้
ใช่ครับผม
น้าเอ็มก็คอยเป็นห่วงเป็นใยเรานะ ก็กะละ800ครับนั่นราคาก็สองกะไกลก็คิดให้ 1,500ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปน้ำแข็ง
1,500
ถังหนึ่งฟรีน้ำถังหนึ่งนะครับแล้วก็เตาถ่านมีถ่านให้ด้วยถ่านให้ถุงใหญ่อยู่นะถุงใหญ่ พอนั่นแหละแต่ว่าผมก็เตรียมเตาแก๊สสนามมานะเผื่อไว้
สำหรับใครที่จะมาจริงๆผมแนะนำให้โทรจองกับเอ็มก่อนเพราะว่าแพ ต้องบอกว่าเป็นแพเดียว
มีแพเดียว
ตอนนี้ยังมีแค่แพเดียว แล้วก็อีกสักพักนึงแหละนะเอ็มกำลัง คุยกับน้องชายเขาเนี่ยกำลังจะขยับขยายอยู่
แพน้าเอ็มไม่มีปลานิลนะครับ
ซึ่งแปลกมาก
เฮ้ยแปลก
ต้องแพดาดอนปานินตึ๊บ
เฮ้ยแต่แพน้าเอ็มไม่มีครับไม่มีจริงๆตอนแรกผมไม่เชื่อน้าเอ็มนะน้าเอ็มบอกไม่มี
แต่ไม่มีจริงๆไม่มีจริง เขื่อนป่าสักทำไมไม่มีปลานิล
เขื่อนป่าสักไม่มีปลานิลได้ไงวะ นะไม่มีจริง
ไม่มีอะไรอะ ร้อนเก็บหมดแล้ว
นู่นครับไปอยู่เขื่อนนาดอสนะครับผมนะ
<laughs> หยอกหยอกก็คือปลามันยังไม่ได้วนมาถึงตรงนี้ฮะนี่เองอ่ะมันเป็นช่วงของมัน ใช่ตรงนี้ก็คงเล่ที่อื่นตรงนี้ก็คือจากที่ทราบข่าวมาก็คือมีแค่นวลจันทร์ยี่สก ตะเพียนกำมัง
สวาย
สวาย
เล่นน้ำครับเล่นน้ำไม่เห็นเลยตุ้มเลยโอ้คนหางเบลอเลย
ใช่ ประมาณนี้ใช่ แต่ประเด็นก็คือเอามันได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
มันจะกินไหม นั่นนะครับหมายธรรมชาติเนาะ
แต่ละคลิปเรานี่หลังๆนี่เราท้อนะพี่นะเริ่มออกไปแนวแบบเริ่มท้อแล้วนะ
ก็ยังดีนะเราไม่ได้ขุดแห้วนะ
ไม่แห้วแต่แค่เราไม่ได้ปลาที่เราหวังไว้
เราไม่ได้ปลาที่เราหวังไว้นะครับเพื่อนๆนะ
คือเราอยากจะเยอะแบบตังๆหน่อยอ่ะมันยังไม่เข้าอ่ะมันยังไม่เข้า
ใช่ไหม คือจะมีคนที่แบบว่า คนที่ไม่เข้าใจนะแบบนักตกปลาอย่างเราเนี่ย ว่าแบบเอ้ยทำไมมาตกปลาทำไมมาเสียตังค์ทำไมไม่ซื้อกินที่ตลาดนักโกคิดว่าไง
อยู่ที่ความชอบเลยด้วยอ่ะ มองว่าเป็นอรรถรสแบบ รสนิยม
รสนิยม
ใช่เรื่องพวกนี้ มันบอกกันอธิบายให้แบบให้เข้าใจกันมันไม่ได้หรอก
ใช่ไหม เฮ้ยปลาบางชนิดไม่ใช่หาซื้อตลาดได้นะ
ต้องถูกต้อง
เพื่อนๆนะสังเกตไหมครับตะโกกมีขายตามตลาดไหม
ใช่
บางคนไม่รู้จักด้วยตะโกกเป็นไง
เขาไม่กินกล้างเยอะ
<laughs> ไม่แต่แม่งอร่อยอร่อยอร่อย
<laughs> ไม่ ผมจะยกตัวอย่างอย่างปลา
สับผัดกะเพราที่โคตรอร่อยเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตะโกก โอ้เมื่อกี้นี่กำลังนั่งคุยอยู่เลยครับผมมันไม่อยู่เหรอ เฮ้ยอยู่ แกล้งเลยครับเมื่อกี้นี้แต่ว่าไม่ได้แกล้งแรงนะน่าจะเป็นไซส์เล็กอะครับผม ตะโกกไซส์เล็กครับ นะครับอันนี้ตะโกกก็ไซส์สวยอยู่นะครับไซส์โอเคอยู่เนาะ เห็นมันกดลงมันไม่ได้ดังหรอกครับผมมันกดลงนะตะโกกแต้มแล้วครับผมนะ สวยเลยแหละ ได้อยู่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  ได้อยู่ ตรงไหน ลากแรงขนาดนั้นเหมือนกันปะวะ มันผมไม่ได้ยินผมได้ยินเสียงตึก โอ้ยเหี้ยเก่งด้วย ตะโกกอีกแล้วครับผมนักโกจัดมาให้ครับผม โชว์เจ้าของแพเจ้าของแพมาโอ้โหมีสองตัว ครับผมก็ตะโกกอีกแต้มนึงครับตอนทุ่ม 15นะกำลังจะเอาคันมา เปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับนะกินเงียบเลย ก็แต้มสวยครับแต้มสวยเลยนะ ก็ตะโกกครับจังหวะตะโกกอยู่แต่ยังรอสัตว์ใหญ่อยู่ครับผม ก็รอดูต่อไปครับผมจะได้แต้มไหมเนาะ มันเหนือความคาดหมายหมดครับกินก็ไม่ร้องไม่ดังนะมีครับบ่อย ไอ้ที่ดังก็ ดังนิดนึง ก็ฝากเพื่อนๆนะครับผมนะฝากกดไลค์ครับผมกดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยครับผม ได้มีกำลังใจในการทำ ช่อง ในการหาสิ่งดีๆมาให้เพื่อนๆนาได้รับชมกันอีกครับผมเนาะโอเคครับขอบคุณมากๆครับผมนะคอยติดตามรับชมต่อครับผม ก็ ลมแรงครับตอนคืนนะครับแพนาเอ็มลมแรงเลยทีเดียวก็กินหมูกระทะครับผมนะก็ มีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นนะครับน่าจะอร่อยอยู่ลมแรงด้วยก็ยังไงขอตัว ทานหมูกระทะก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้วางกล้องไว้แล้วกล้องหล่นเนาะอันตราย ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับเพื่อนๆนะก็ ตัวผมกัน แล้วก็ ทานหมูกระทะก่อนครับ ทานด้วยกันครับผม ครับผมตอนนี้ก็ตี 4แล้วครับ ก็เมื่อคืนเงียบครับก็เลยนอนกัน แล้วลมก็แรงด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเช้านี้เราก็ต้องกลับกันแล้วครับผม เดี๋ยวเรา เริ่มเก็บของกันแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็มาสรุปผลงานกันเลยนะครับเนาะเราสองคนครับผมกับน้าโกตกกันนะเริ่มตั้งแต่ ไม้แรกครับผมเริ่มแต่ได้ตั้งแต่9 โมงเนาะตะโกก เบิกล่องครับผม แล้วก็ จน รุ่งเช้าอีกวันหนึ่งนะ ก็ อุปสรรคครับก็คือลม นะครับ อย่างที่เพื่อนๆอาจจะได้เห็นไปนะครับลมแรงไปครับเดี๋ยวไปดูกัน หลายแต้มอยู่นะครับโดยเฉพาะตะโกกนะตะโกกที่เราได้แล้วก็ปลาแปบ <laughs> ขออนุญาตแก้ไขข้อมูลนะครับแล้วเป็นปลาแปบนะที่ปลาแป้นที่ผมเรียกไปนะปลาแปบครับผมปลาแปบไม่อยากเอาออกมาครับ เพราะบางตัวมันยังแรงดีอยู่นะกลัวมันจะกระโดดเอาก็เนี่ยครับผลงาน ตะโกกก็ไซส์ประมาณข้อแขนเราเนี่ยครับสวยๆก็มีนะ 2-3 ตัว4 ตัวเนาะนอกนั้นก็เล็กครับผมประมาณสัก 2-3 นิ้วประมาณนี้ แล้วก็ นั่นแหละครับผม ปลาแปบ นะก็นั่นแหละครับผมผลงานก็ ไม่เหงาเท่าไหร่เนาะ นะโก
ไม่เหงา
ไม่เหงา
เพราะว่าเรามีกิจกรรมให้เล่นอยู่
<laughs> ครับผมเนาะก็ พอได้วัดครับผมพอได้ตึงมือนะโอเคครับอันนี้ผลงาน นะเดี๋ยวผมจะต้องน็อกน้ำแข็งแล้วเพราะว่าบางตัวก็ไม่ไหวละ ครับผมก็มาถึงเช้าอีกวันหนึ่งแล้วเนาะเราจะต้องกลับกันแล้วเป็นไงครับนาโกผลงานรวมเรา
ก็ถือว่า เอาจริงๆส่วนตัวผมผิดหวังเล็กน้อยนะไม่ใช่ว่าไม่ได้ปลานะแต่คือแบบไม่ได้อย่างที่หวังไว้นั่นเองคือไม่แค่ไม่ได้แบบเยอะตัวที่ใหญ่ๆแค่นั้นเองครับ
ใช่
คือใจเราก็อยากได้แบบ อยากได้ feeling ที่แบบ
นะ
แม่งเร้าใจกว่านี้หน่อยนึงอะไรเงี้ยแต่บังเอิญคือไม่ใช่ว่ามันไม่มีปลานะมันมีปลานะขึ้นให้เราเห็นอยู่รอบๆเรื่อยๆโดดน้ำแบบยี่สกโดดตูมตูมเลยแต่แค่ว่ามันไม่เอาเหยื่อเท่านั้นเองครับ
ก็ผลงานก็อย่างที่เพื่อนๆนานาได้เห็นไปนะครับก็จะมีตะโกกนะตัวเท่าข้อแขนมีอยู่นะครับตัว2ตัว3ตัวนะนั่นก็จะเป็นลูกสวายบ้างแล้วก็ปลาแปบนะ
ปลาแปบ
ไม่ใช่ปลาแป้นอย่างที่ผมพูดไปนะ ผมจำผิดเองครับโอเคครับสำหรับเช้านี้ก็นะบรรยากาศดีๆครับก็ฝากเพื่อนๆนานะครับกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กช่องนี้ด้วยครับผมส่วนคราวหน้านะ Standing Freedom ผมจะพาเพื่อนๆนานาครับไปเที่ยวที่ไหนไปออกหมายที่ไหนนะก็คอยติดตามชมดูแล้วกันครับผมเพราะว่าอนาคตหน้าเราก็ไม่รู้นะเป็นไงนะ ยังไม่มีแผนเลยครับผม
แต่ก็พยายามแหละอยากจะได้ภาพมาให้ท่านผู้ชมดูแหละ
<laughs> แต่ไม่ค่อยได้
แต่เราใจอ่ะ
<laughs> แต่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไอผมก็อยากเยอะเอาจริงผมก็อยากเยอะ
<laughs> แต่ไม่ค่อยได้เอามาให้ชมสักเท่าไหร่ครับผมนะจะได้แต่ตัวใหญ่มันก็เราก็ไม่ใช่ professional ขนาดนั้น
<laughs>
เราแค่สมัครเล่นครับแล้วก็ชอบทำในสิ่งที่ชอบทำสิ่งที่รักนะอยากให้มาแชร์ให้เพื่อนๆนะได้ชมกัน นะ
ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ พวกเราก็ขอลาไปก่อน
ครับผม
ผมน้าแอ๊ดครับผมแล้วก็
ผมนโกครับ
ก็ขอลาไปก่อนครับผม Standing Freedom บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ